งั้นมาที่หุ้นเด่นของเราดีกว่าวันนี้ก็เลือกหุ้น Property ของตูนเป็นหุ้นเด่นนะครับ วันนี้เลือกตัวนี้มาเลยตามที่ตูนบอกนะก็คือตัว SIRI นะครับเลือกมาเป็น
อันนี้เราไม่เกี่ยวกับการเมืองใช่ไหมพี่นิก
หุ้นเด่นเลย เกี่ยวนิดนึงนะแล้วก็
เกี่ยวนิดนึง
เมื่อวานนี้เพิ่งไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปเจอคุณเศรษฐาด้วยนั่งโต๊ะติดกันเลย
ค่ะ อ๋อจริงเหรอแล้วถามไหมคะ
จริงๆไม่ได้ถามอะไรเขากำลังกินอยู่ก็เลยไม่ได้ทักอะไรนะแต่ว่า
ได้ถามไหม อ๋ออันนี้ก็เป็น
ก็
ให้พี่นิกเลือกมาเลยเพราะว่าเจอคุณเศรษฐา
เลยเลือกมาเป็นหุ้นเด่นเลย
<laughs>
ไม่เพราะ Q2 คุณบอกว่างบดีไง
ค่ะก็ ใช่ตุนมองว่าเป็นคนเดียวนะคะที่สามารถกำไรไตรมาส2เนี่ยโตได้ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะคะตุนมองไว้ว่าสักประมาณ 1,600 ล้านบาทถึง 1,700 ล้านบาทเนี่ยน่าจะยังสามารถทำได้สำหรับไตรมาส2นะคะถ้าเทียบกับ Q on Q เนี่ยก็อาจจะเห็นการเติบโตสัก 5-10% นะคะ Year on Year เนี่ยจะเติบโตแรงค่ะประมาณ 70-80% Year on Year นะคะก็ถือว่าเติบโตเด่นก็เป็นแรงหนุนต่อราคาหุ้นในระยะสั้นด้วยนะคะนอกเหนือจาก อันนี้ก็เป็นแรงส่งจากยอด Pre-sale ด้วยค่ะยอด Pre-sale ในไตรมาส2เนี่ยเขาทำได้เติบโตประมาณ 20% Q on Q แล้วก็โตประมาณ 40% Year on Year ก็หลักๆเนี่ยเป็นการเปิดโครงการใหม่ของเขาแนวราบระดับแพงๆเนี่ยก็ยังขายได้ดีสำหรับของเขานะคะถ้าดูภาพรวมตลาดเนี่ยตัวตลาด High End ของบ้านเนี่ยอาจจะเห็นการ soft ลงอันนี้ภาพรวมอุตสาหกรรมแต่แสนสิริเนี่ยยังสามารถทำได้ outperform กับตลาดนะคะก็คือตัวตุนว่าตุนแอบไปดูบ้านของเขามาด้วยแหละเขามี site visit นะคะไปดู2โครงการแล้วก็ทำยอดขายได้ดีนะคะพอเปิดไปได้สักประมาณแค่เดือนเดียวเองอะก็ทำยอดขายได้สัก 20-25% ของตัวมูลค่าโครงการนะคะเป็นบ้านเดี่ยวระดับแพงแล้วก็ถามไปกับพนักงานขายนะคะก็ มองว่าเป็น real demand นะคะพี่นิกแล้วก็ เหมือนเขาสามารถ แบบพัฒนา Product เนี่ยให้กับตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างดีทั้งในทำเลเองหรือว่า Product หรือว่าหน้าตาดีไซน์ต่างๆเนี่ยก็มีการปรับแล้วก็ตอบโจทย์กับลูกค้าอันนี้ตุนว่ามองว่าน่าจะเป็นจุดเด่นในการตอบแบบทำให้ ตัวยอดขายเนี่ยเขายังทำได้ดีนะคะส่วนคอนโดเนี่ยก็ยังทำได้ดีเหมือนกันนะคะการเปิดโครงการแคมปัสคอนโดที่รังสิตเนี่ยตอนนี้โซเอาไปแล้วนะคะแค่เดือนเดียวก็ยังอันนี้ก็ยังถือว่าเป็นการสร้างยอดขายดีๆอย่างต่อเนื่องแล้วก็นี่ก็ส่งผลต่อ transfer ให้ปรับขึ้นได้ดีเช่นกันนะคะสำหรับในครึ่งปีแรกเนี่ยตัว Presale ของแสนสิริเนี่ยเติบโตประมาณสัก 40% year on year นะคะแล้วก็คิดเป็นสัก 40% ของเป้าทั้งปีละในครึ่งปีหลังเนี่ยจะเปิดมากกว่าครึ่งปีแรกค่อนข้างเยอะเลยนะคะครึ่งปีแรกเนี่ยเปิดไปประมาณเกือบๆ 20,000 ล้านบาทครึ่งปีหลังเนี่ยเปิดไปประมาณ 56,000 ล้านบาทอันนี้เป็นแผนเปิดตัวโครงการในครึ่งปีหลัง ซึ่งก็ยังเน้นระดับ High End อยู่นะคะ เป็นกลุ่มที่เป็น Niche Market ของเขานะคะ ก็โครงการต่างๆเนี่ยมองว่ามีอยู่บนทำเลที่มีศักยภาพ แล้วก็น่าจะยังสร้างยอดขายได้ดีอย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับไตรมาส 2เนี่ยอย่างที่บอกไว้ Pre-sale ดี ยอดโอนดีนะคะ แล้วก็ไตรมาส 2 เดี๋ยวมีกำไรพิเศษด้วย กำไรจากการขายตัวที่ดินเข้ากับโครงการ JV นะคะ นี่ก็เป็นยอดรับรู้เป็นแรงเสริมให้กับกำไรไตรมาส 2 ด้วยนะคะ ในครึ่งปีหลังเนี่ยมองว่าก็ยังอยู่ระดับทรงตัวดีสำหรับกำไรอยู่นะคะ PE ของแสนสิริตอนนี้เนี่ยเทรดอยู่บน PE 7 เท่านะคะ Dividend Yield ต่อปีเนี่ยประมาณ 7-8% ก็ยังอยู่ระดับที่ดีอยู่ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ากำไรในไตรมาส 2 น่าจะเป็นแรงหนุนให้กับราคาหุ้นได้นะคะ ก็เลือกเป็นหุ้นเด่นในวันนี้ แล้วก็ราคาเหมาะสม 2.20 บาทค่ะ
ครับผมแนวต้านก็2บาทเลยนะฮะกลมๆเป็น high เดิมแล้วก็จะเห็นว่าเป็นหนึ่งในหุ้น property ไม่กี่ตัวที่ยังสามารถรักษาเทรนด์ที่เป็นแบบ sideway up ได้อยู่นะที่เหลืออาจจะมีแบบแผ่วๆลงมาแต่มีSIRIนี่แหละที่แบบ ยังดูแข็งแรงที่สุดนะครับแนวต้าน2บาทนะส่วนราคาเป้าหมาย2.20 บาทนะครับ